มาครับมื้อนี้มาเบิ่งบักขี้ค้านเฮ็ดแนวกิน ด้วยการทอดไข่บ่ใส่น้ำมันหมู หรือน้ำมันพืชนั่นเองครับ บักขี้ค้านเฮ็ดแบบนี้มาแต่น้อยจนใหญ่ ทอดไข่บ่ใส่น้ำมันหมู ในเมื่อน้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชมันหมดนั่นเองครับ ไปติดตามชมได้เลยครับว่าบักขี้ค้านจะเฮ็ดออกมาได้แบบใดหรือรูปแบบใดนั่นเองครับ กระทะเฮ็ดแนวกินของบักขี้ค้านเฮ็ดไปเฮ็ดมาเริ่มไปทางเขาแล้วล่ะครับพี่น้อง พี่น้องว่ากระทะใบนี้อีกโดนบ่ครับ มันสิร้าง กระทะคู่ใจคู่ขาของบักขี้ค้านครับ พี่น้องว่าเป็นตากินบ่ครับ สำหรับทอดไข่บ่ใส่น้ำมันหมู หรือน้ำมันพืชสำหรับบักขี้ค้านนั่นเองครับ กินได้บ่ได้ก็ต้องกินคือเก่าเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าหิวมายามใดก็ต้องกิน หิวมายามใดก็ต้องกิน หิวมายามใดก็ต้องกินเนาะครับพี่น้อง เป็นตากินบ่ครับพี่น้อง บักขี้ค้านเฮ็ดเสร็จแล้ว เบิ่งบักขี้ค้านนั่งกินคนเดียวอยู่พู้น เอิ้นผมกินนำแหน่ครับ กินคนเดียวมันบ่แซ่บเด้อครับ